สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dream Car Update ช่องที่นำเสนอข้อมูลและอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ๆที่น่าสนใจทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า Jeep Wrangler Rubicon รถออฟโรดสายลุยที่หลายคนหลงรัก ด้วยดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์สมรรถนะที่เหนือชั้นและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปดูรายละเอียดของรถรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ขุมพลังเทคโนโลยี ความปลอดภัยรวมถึงราคาของแต่ละรุ่นที่วางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบห้า Jeep Wrangler Rubicon เป็นชื่อที่อยู่ในวงการรถยนต์ออฟโรดมาอย่างยาวนาน เป็นรถที่มีสมรรถนะยอดเยี่ยมในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางครุขระลุยโคลนปีนหินหรือแม้แต่การขับขี่ในเมืองก็ยังให้ความโดดเด่นไม่เหมือนใคร รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการอัปเกรดของหลายจุดที่ทำให้มันเป็นหนึ่งในรถออฟโรดที่ดีที่สุดของปีนี้ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า กันก่อน Jeep ยังคงรักษาดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ของ Wrangler ไว้ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าทรงเจ็ดช่องอันโดดเด่นที่สะท้อนความเป็น Jeep ได้อย่างสมบูรณ์แบบกันชนหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมสำหรับออฟโรดได้ง่ายขึ้น ไฟหน้าเลดทรงกลมที่ให้ความสว่างชัดเจนขึ้นในเวลากลางคืน นอกจากนี้ Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับตัวถังที่แข็งแกร่งขึ้น โครงสร้างที่รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น และปรับปรุงการซีลของประตูและหลังคา เพื่อให้การขับขี่เงียบขึ้นกว่ารุ่นก่อนก่อนมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่ออกแบบมาสำหรับการลุยเส้นทางวิบากโดยเฉพาะ ยางออฟโรดขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนให้ดียิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของ Wrangler Rubicon ก็คือหลังคาและประตูที่สามารถถอดออกได้ทำให้การขับขี่แบบเปิดโล่งเป็นเรื่องที่สนุกและมีอิสระมากขึ้น Jeep ออกแบบให้สามารถถอดออกได้ง่ายกว่าเดิมเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์ของคนที่ชื่นชอบการผจญภัย เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า ยังคงเน้นความแข็งแกร่งและความทนทานเป็นหลัก แต่ก็มีการปรับปรุงด้านความสะดวกสบายมากขึ้น แผงคอนโซลได้รับการออกแบบให้มีความพรีเมียมมากขึ้น แต่ยังคงความดิบและความทนทานแบบรถออฟโรด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังที่สามารถควบคุมระบบเครื่องเสียงและระบบช่วยขับขี่ได้อย่างสะดวก หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งได้รับการปรับปรุงให้มีความสบายมากขึ้น โดยใช้วัสดุที่ทนทานและรองรับการใช้งานในทุกสภาพอากาศ เบาะหนังแท้ในรุ่นท็อปจะช่วยเพิ่มความหรูหราและความทนทานมากขึ้น นอกจากนี้ Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง สามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่สำหรับการเดินทางไกลหรือบรรทุกอุปกรณ์แคมปิ้ง ด้านขุมพลังของ Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลายเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้ขับขี่ รุ่นเริ่มต้นมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดหก ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้า และแรงบิด สามร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีด สำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสความคลาสสิกขององค์การขับขี่แบบออฟโรด อีกหนึ่งตัวเลือกคือเครื่องยนต์เทอร์โบ สี่ สูบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลัง สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องการแรงบิดสูงสำหรับการปีนป่ายเส้นทางทุรกันดาร นอกจากนี้ Jeep ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซล วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรที่ให้แรงบิดมหาศาลสำหรับการขับขี่ที่ต้องใช้กำลังมาก สำหรับคนที่ต้องการเทคโนโลยีที่ทันสมัย Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า ยังมีรุ่น Plug-in Hybrid สี่ เอ็กซ์ ที่ผสานขุมพลังเบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า และแรงบิด หกร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตร ซึ่งไม่เพียงแต่ให้สมรรถนะที่ดีเยี่ยม แต่ยังช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่พัฒนาใหม่ระบบบล็อกเฟืองท้าย True Lock และระบบกันสะเทือนที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสภาพถนน ด้านความปลอดภัย Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงให้มีระบบช่วยขับขี่ที่ทันสมัยมากขึ้น รวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน สำหรับราคาของ Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า นั้นขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก ในตลาดสหรัฐอเมริการาคาของ Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ หรือราว หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจสูงถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สองล้านเจ็ดแสน บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมและเทคโนโลยีขั้นสูง โดยในประเทศไทยคาดว่าราคาเริ่มต้นของ Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า จะอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านห้าแสน บาทถึง หก ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก หากคุณเป็นคนที่รักการผจญภัย Jeep Wrangler Rubicon สองพันยี่สิบห้า คือรถที่ตอบโจทย์คุณมากที่สุดด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีที่ทันสมัยและดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Dream Car Update เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ